สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหล็กตะไบนะครับ มาแนะนำแล้วก็มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับผมชุดนี้เป็นชุดที่ทำเสร็จไว้100เล่มนะครับชุดก่อนที่รีวิวไว้10กว่าเล่มนะชุดนั้นหมดแล้วนะครับก็เลยนำชุดใหม่มาลง ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคาเดิมครับราคาเดิมราคา450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีซองใส่มีดนะครับ บางคนเข้าใจว่าเรามีซองใส่มีดให้ก็คือถ้าเรารีวิวแบบไหนถ้ามีซองใส่มีดให้ก็จะมีซองใส่มีดวางไว้ด้านข้างให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะครับ นี่ครับมีดตะไบครับเป็นทรงมีดซุยมีดลาบครับ ความยาวของใบมีด เท่ากันเกือบทุกเล่มนะครับจะมีบวกลบกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับ10 นิ้วครึ่ง ใบมีดกว้าง 1.6 นิ้วสันหนา 4 มิลนะครับผม สวยงามครับ เรียกได้หลายทรงบางคนก็ว่าเป็นทรงดาบศอกนะ นี่อย่างเล่มนี้ก็10 นิ้วครึ่งเท่ากัน เล่มนี้ก็ 10.2 นิ้วสั้นไปนิดนึงนะครับ ความกว้าง 1.5 บวกลบกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเท่าที่เพื่อนๆเห็นได้เลยครับหรือว่าจะให้ผมคัดให้นะครับ เอา1เล่มเอา2เล่มก็ ให้ผมคัดให้เลยก็ได้ครับ นี่มีดเหล็กตะไบนะครับเหล็กคาร์บอนสูงไฮคาร์บอน ใครสนใจเหล็กตะไบชื่นชอบในความคมของเขาก็ทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาได้450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวัสดีครับ